สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ กลับมาเจอกันเช่นเคยนะคะสำหรับ หวยฮานอยนะคะฮานอยงวดวันที่4นะคะฮานอยงวดวันที่4สูตร4สูตร4นอยมัดรวมนะคะฮานอยสูตร4นอยมัดรวมนะคะ มี2ตัวนะคะ2ตัวบนนะคะ2ตัวบน3ตัว3ตัวตรงโต๊ดนะคะสำหรับสูตร4นอยมัดรวมงวดวันที่4นะคะแล้วก็จะมาใส่กำลังวันกันนะคะ สำหรับงวดวันที่4นะคะหวยฮานอยนะคะฮานอยสูตรมัดรวมนะคะเด่นนะคะ เด่น 1 2 2 3 1 7 5 9นะคะ2 1 2 2 3 1 7 5 9นะคะมีทั้งหมด4คู่นะคะชุดกันนะคะ ชุดกัน 9 7 7 3 6 4 9 1นะคะสำหรับชุดกันนะคะมีทั้งหมด4คู่เหมือนกันนะคะ3ตัวตรงโต๊ดนะคะ3ตัวนะคะชุด3ตัวนะคะ ชุด3ตัวก็มี3 2 3 6 5 9 8 9 7นะคะ2 3 2 6 5 9 8 9 7นะคะชุด3ตัวนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่กำลังวันกันนะคะ กำลังวันของเรามีทั้งหมด4ตัวนะคะ2 7 2 7 1 9นะคะ2 7 1 9นะคะมีทั้งหมด4ตัวนะคะ แนวทางงวดวันที่4เดือน11 64นะคะฮานอยสูตร4หน่อยมัดรวมเด่นนะคะชุดเด่น1 2 2 3 1 7 5 9ชุดกันนะคะ9 7 7 3 6 4 9 1นะคะ สำหรับชุด3ตัวนะคะ3 2 3 6 5 9 8 9 7นะคะ3 2 3 6 5 9 8 9 7นะคะสำหรับชุดกันนะคะ งวดวันที่3ล่าสุดนะคะก็เข้าเด่นเนาะเข้า1441นะคะ สำหรับ ฮานอยนะคะ ก็ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเลยไปเลย แชนแนล นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอลาก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับสูตรฮานอยสูตร4นอยมัดรวมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องสวัสดีค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ